ป้าหมู่สิบนี่ฟังโรงเรียนแม่นบ่
พูดบอก แต่ก็เก่งเนี่ย อ่างั้นเดี๋ยวที่ได้ตัดใหม่ให้นะคะ มาแล้วฉีดวัคซีนจ้ะ เดิม
ที่มาของแนวคิดนะครับ หน้ากากผีขนน้ำรักษาระยะห่างนะครับ ก็เกิดมาจากนะครับ พอดีไปเห็นรูปภาพอของเด็กนักเรียนอยู่ที่ประเทศจีนนะครับ ซึ่งเขาทำเป็นหมวกเป่าเป่าบุญจิ้นนะครับ มันก็จะมี หมวก ออกยาวๆเนาะนะครับ รักษาระยะห่างนะครับแล้วทีนี้พอดีไปเจอหมวกของตรงนั้นมา ทีนี้ก็เลยมีไอเดียบอกว่า อยากจะเอามาทำบ้างนะครับ ทีนี้ก็เลยกลับมานั่งคิดใหม่ว่า เออในประเทศไทยนี่มีมีอะไร พอที่จะทำแบบเขาบ้างนะครับนะครับแล้วพอดีจังหวัดเลยเราก็ น่าจะมีอะไรดีๆ ที่จะเอามาทำได้บ้างนะครับ ทีนี้คิดก็มานั่งคิดอยู่คิดไปคิดมาก็เลยนึกถึง หมวกผีตาโขนก่อนนะครับ ตอนแรกตอนแรกนึกถึงหมวกผีตาโขนก่อน ทีนี้ก็มานึกถึงว่าเอ๊ะจะทำยังไงกับหมวกผีตาโขนดี จะให้ทำเพื่อรักษาระยะห่างนะครับ ก็ คิดไปคิดมายังไงก็มันมันมันไม่มีอะไรที่จะพอที่จะทำได้นะครับ ทีนี้ก็เลยมา ก็ก็เลยมานั่งปรึกษากับเพื่อนร่วมงานนะครับ กับ น้องในที่ที่ทำงานนะครับ ทีนี้ พูดกันไปพูดกันมาก็เลยน้องก็เลยเสนอ หมวกผีขนน้ำนะครับ ขึ้นมานะครับหมวกผีขนน้ำขึ้นมา เป็นของอำเภอเชียงคานนะครับ จังหวัดเลยของเรานะครับ ก็เลยได้ไอเดียปิ๊งขึ้นมาเลยว่า เอ๊ะเอาหมวกผีขนน้ำนี่แหละนะครับ ซึ่งจะมีเขานะครับ เป็นเป็นเขาวัวเขาควายเนาะแล้วก็จะมีอ่ามีเชือกตรงข้างบน แล้วก็มีผ้าผ้าผ้าเป็นเศษผ้าอยู่ข้างบนนะครับ ซึ่งเออก็เลยมาคิดว่า จะเอาผีขนน้ำเนี่ยครับเป็นไอเดียในการทำหมวกรักษาระยะห่างนะครับ ก็เลยจากนั้นก็เลยวาง วางแผนนะครับ ร่วมมือกับทีมงาน ในรพสตเนี่ยครับ ช่วยกันทำนะครับ หมวก ผีขนน้ำรักษาระยะห่างนะครับ ซึ่งวัสดุที่ใช้ในการทำก็จะเป็นพวกรีไซเคิลทั้งหมดเลยนะครับนะครับ ก็จะสังเกตว่าตรงหน้ากากก็จะใช้เป็นพวกกะลังยานะครับกะลังยาที่ไม่ใช้แล้วนะครับ เอามาตัดแล้วก็ทำเป็นหน้ากากนะครับ แล้วก็จะเอามาใส่กับ face shield นะครับ จะมาใส่กับ face shield ซึ่งจะสามารถป้องกันการแพร่ระบาดได้อีกด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนตรงเขาเนี่ย ในส่วนตรงเขาเนี่ยผมใช้ ลำต้นของตะไคร้หอมที่แก่จัดนะครับ เอามา เอามาตัดเป็น อ่าเป็นท่อนหนึ่งแล้วก็มาดัดโค้งเอานะครับมาดัดโค้งเอา แล้วก็ใช้เชือกฟาง มัดตรงมุมสองข้างแล้วก็ อ่าแล้วก็เอาเศษผ้าที่ไม่ใช้แล้วนะครับ เศษผ้าที่ไม่ใช้แล้วมาตัดเป็น ชิ้นเล็กๆแล้วก็ประดับไปข้างบนนะครับ นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็วิธีการใส่ก็นี่ครับก็จะใส่ อันนี้เป็น face shield นะครับ เอา face shield มาประดับประยุกต์ใช้นะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ปรากฏว่าก็สามารถรักษาระยะห่าง ของผู้มารับบริการได้ดีพอสมควรนะครับ แล้วก็สร้างความ ประทับใจสร้างความตื่นตาตื่นใจ แก่ผู้มาใช้บริการได้เป็นอย่างดีนะครับ